ครับ สวัสดีครับ ที่นี่Banna Garage นะครับ วันนี้มี Xadv นะครับ แก้การโช้คหน้านะครับ กระแทก ด้วยสปริงแต่งนะครับ อันนี้เป็นทางแก้ที่ ที่ตรงจุดนะฮะ เพราะว่าการรับน้ำหนักของรถทุกชนิดนะฮะ อยู่ที่สปริงนะครับ รถ คันใหญ่สปริงก็จะใหญ่ขึ้นตามนะครับ แล้วในขณะเดียวกันถ้าเราเอาสปริงใหญ่ไปใส่รถเล็ก มันก็จะแข็งกระด้างนะครับ เดี๋ยวไปดูที่โต๊ะทำงานกัน ครับ อันนี้เป็นโต๊ะทำงานของผมนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คของ Xadv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เป็น เป็นปี ปี เอ่อ สองพัน สองพันสิบแปด นะครับ อันนี้เราก็ ถอดโช้คมาทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็เป็นสปริงเดิม อันนี้เป็นสปริงใหม่ จะสังเกตได้ว่าสปริงใหม่เนี่ย ขด ขดของสปริงเนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นยังเห็นได้ชัดนะครับ ทำหน้าที่รับน้ำหนักได้ดีนะครับ <coughs> การที่เราไป แก้ด้วยวิธีอื่น มันก็ มันก็ไม่ ไม่ตรงจุดนะครับ เพราะว่า การรับน้ำหนักนะครับ หน้าที่ของการรับน้ำหนักอยู่ที่สปริงนะครับ เป็นหน้าที่ของสปริงหน้าที่หลักเลย นะครับ แล้วอันนี้เราจะทำการ setting น้ำมันใหม่ไปเลยในคราวเดียวนะครับ เพราะว่าน้ำมันเก่านี่หมดสภาพนะครับ เป็นขี้โคลนเลยนะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน เราติดตั้งสปริงเข้าไปแล้วก็ไข torque ยึดวาล์วนะครับ ระบบภายในนะครับ ต้องไข torque ทุกครั้งนะครับ ทั้งตัวยึดวาล์วนะครับ แล้วก็ตัวฝา top cap นะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่เรา ติดตั้งสปริงแต่งเข้าไปเรียบร้อย พร้อมกับ setting น้ำมันเรียบร้อยนะครับ ไปติดตั้งกันที่รถครับ นี่เราก็ติดตั้งโช้คเข้าไปในรถนะครับ ไข torque แผงคอเรียบร้อย ก่อนที่จะติดตั้งล้อเข้าไปเราก็จะทำการเช็คลูกปืนล้อให้กับลูกค้านะครับ เช็คทุกคันนะครับ ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างแล้วแต่ความรีบนะฮะ บางทีก็ลูกค้าเยอะก็ การถ่ายก็จะแบบน้อยลงนะฮะ ถ่ายสั้นๆ คันนี้ก็ผ้าเบรกก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ทำการตรวจเช็คผ้าเบรกให้ลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าผ้าเบรกหมดนะครับ แนะนำเลยครับ ยี่ห้อนี้ Brembo Sinter นะครับ เป็นผ้าเบรกที่น่าจะทุกคนรู้จักนะฮะ เป็นระบบเบรกที่มีชื่อเสียงที่สุด ดังที่สุดนะครับ ในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมบริการล้างปั๊ม ล้างปั๊ม ล้างลูกสูบนะครับ ไล่ระบบน้ำมันเบรกนะครับ ฟังดูเหมือนแพงนะฮะ แต่มันไม่แพงเพราะว่าผ้ามันแข็งแรงทนทานนะครับ อายุการใช้งานยาวนานนะครับ ที่สำคัญคือ ประสิทธิภาพการเบรกเหนือชั้นนะครับ เรียกได้ว่าหยุดสั่งได้นะฮะ เพราะว่าชีวิตเรามันคงมีค่ามากกว่าสามพันกว่าบาท หรือจะสี่พันหรือจะห้าพันใช่ไหมฮะ เพราะว่าจังหวะการเบรกกระทันหันมันเกิดขึ้นได้กับนักขี่นักเดินทางทุกคนนะครับ ก่อนติด ก่อนที่เราจะไข torque นะฮะเราก็ทำการ balance เบรกนะครับ ทั้งสองข้างให้มันทำงานเท่ากัน นะครับ ไม่กินซ้ายกินขวานะครับ เห็นไหมฮะ งานติดตั้งที่ได้มาตรฐานเห็นไหมฮะ มาตรฐานของศูนย์หรือร้านที่ได้มาตรฐานเห็นไหมฮะ เวลาเราไข torque พอถึงจุดปุ๊บมันก็จะดังแป๊กเหมือนกันเห็นไหมฮะ นี่คือการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจะไม่ over torque เห็นไหมฮะ แต้มสีเดียวกันเลย อันนี้น็อตเพลาล้อนะครับ ตัวนี้แน่นมากนะครับ กำเบรกค้างเลยครับ กำเบรกลองขย่มดูฮะว่ามันโอเคไหม กำเบรกหน้าอย่างเดียวดิ เออ
โอเคครับ
ตอนนี้เราเราปรับจูนได้อีกนะ เพราะว่าอันนี้ผม setting ใหม่มันก็จะหนืดขึ้น ผมคลายออกมาจากที่คุณเซตเอาไว้ เพราะฉะนั้นมันยังปรับได้อีกสองรอบ
ปรับยังไงเนี่ยครับ
แบบหัวน็อตนะฮะ